นี่ท่านผู้ชมแฟนรายการนี่จำทุกคำเลยใช่ไหม สงกรานต์ที่พี่พูดเอาไว้ก็มาทวง
สงกรานต์ไหน
นางมโหธรเทวีนางสงกรานต์ซึ่งปีนี้ได้แอนโทเนียโพซิ้วใช่ไหม
อ๋อเพลงสงกรานต์ ค่ะ เป็นนางสงกรานต์ประจำปีนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันคาดกันว่าปีนี้สงกรานต์จะมีความคึกคักเรื่องเศรษฐกิจ เพราะช่วงเวลายาว 21 วันแต่ไล่ไปตามภูมิภาค
ค่ะ
ขณะเดียวกันนะ หอการค้าเขาบอกเองว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนใช่ไหม
ค่ะ
เพราะงบประมาณหลังจากนั้นก็น่าจะเริ่มออกมาใช้ได้
เศรษฐกิจจะดีขึ้น ช่วงเมษาพอดี
แต่ที่ผมจะบอกก็คือว่าการแถลงข่าว ปีนี้ มีการทำเพลง เริงสงกรานต์
เป็นเวอร์ชั
เริงสงกรานต์ร้องยังไง เดี๋ยวก่อนจะเปิด
นภาษาอังกฤษ
น้องไบร์ทร้องก่อน
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน
เสียงต้องเป็นแจ๋นกว่านี้อีกนิดหนึ่ง
ฟ้าใหม่นะนะนะน้องสงกรานต์ดาวร้องทำนองเพลงโทน
เอารองไม่เอาเดี๋ยวเอานี่ทั้งน้องก่อน
โนนไงจ๊ะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนหยั่วใจ
เสียงสูงพี่ไปไม่ได้
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเริงสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นมื่นร้องไหมคะ
ฮะ
เพราะฉลองขวัญชื่นจนคืนเกกราน
เพลงนี้เพราะ แต่เราจะพาท่านผู้ชมไปฟังเวอร์ชั่นของกระทรวงวัฒนธรรมที่ได้จัดทำเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
เพลงนี้ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็จะเปิดเขาคึกครื้นตามงาน
ค่ะ
ถ้าอยู่ในห้างวันสงกรานต์ก็ได้ยินเลยแต่ปีนี้มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษใช้โอกาสนี้ประกอบภาพแอนโทเนียโพซิ้วอ้าวเชิญ
Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beat, ทนปะทนทน the hits, the feet dancing Songkran.
Enjoy the holiday, the game we play. Let us enjoy. Let Songkran come, have lots of fun. Let everyone come splash all day. Oh, what I say, my honey lady. Let come and play Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy Songkran.
Let's sing this pretty song, let's come รำวง and enjoy Songkran. Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beat, ทนปะทนทน the hits, the feet dancing Songkran.
Hear you, my dearest love, my heart's holding and fluttering. My little soul will keep dancing, the drums beating. We dance, we sing, oh my baby, let's splash away. We dance all day, Songkran. Let's sing this pretty song, let's come รำวง and enjoy Songkran.
Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beat, ทนปะทนทน the Hips, the feet dancing สงกรานต์
Enjoy the holiday, the game we play. Let us enjoy. Let Songkran come, have lots of fun. Let everyone come splash all day. Oh, what I say, my honey lady, let's come and play Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy Songkran.
Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy สงกรานต์ Here comes the Thai New Year. สงกรานต์ is here. We sing Thai tune. Hear the beat คนปะทนทน the hips, the feet dancing สงกรานต์
Hear you, my dearest love, my heart's pounding and fluttering. My little soul will keep dancing, the drums beating. We dance, we sing, oh my baby, let's splash away. We dance all day, Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy Songkran.
Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy Songkran. Here comes the Thai New Year. สงกรานต์ is here. We sing Thai tune. Hear the beats คนปะทนทน the hips, the feet dancing สงกรานต์ Here comes the Thai New Year. สงกรานต์ is here. We sing Thai tune. Hear the beats คนปะทนทน the hips, the feet dancing สงกรานต์
นั่นท่านผู้ชม เพลงยากนะ
ค่ะ
คือผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษน้องไบร์ทจับใจความในทำนองว่าคือแปลจากไทยเนี่ยยากนะ ฟ้าใหม่แล้วนะนะแล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนไงจ๊ะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยาวยวนยั่วใจ
อันนี้ยังมีคำว่าปะโทนโทนเมื่อกี้ด้วยอะค่ะ
อ๋อป้าถอนถอน
Dance <laughs>
<laughs> ป้าถอนถอน
มี Dancing สงกรานต์ใช่ไหม
มี dancing อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ Year come สงกรานต์ New Year อย่างเงี้ยค่ะ
ฟ้าใหม่อ่ะ
เขาขึ้นอย่างเงี้ยเลยค่ะ Year come สงกรานต์ New Year แล้วก็ขึ้นเลยเขาไม่ได้แปลแบบตรงคำเป๊ะ
แน่นอนแปลอย่างนั้นได้ยังไงไม่มีศิลปะมันต้องอย่างนี้ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องก็เป็นเยียคำอย่างนี้
ค่ะ สงกรานต์ New Year ค่ะ เดี๋ยวขอเนื้อมาหน่อยนะคะ
ท่านผู้ชม
ค่ะ
<laughs> ทำนองไทยมันแปลกๆแล้วทำเหงื่อตกทำไมล่ะฝรั่งคงจะงงไม่แน่นะเดี๋ยวคึกคืนเลย ทีนี้มันมีเพลงที่แต่งใหม่เลย
ชื่อสงกรานต์ซองหรือว่าเพลงสงกรานต์ค่ะ
ของไทยเป็นยังไงเนื้อไทยอ่ะ
มีของไทยของไทยก็สงกรานต์สงกรานต์
ทำนองโดยคุณจารุณีหงจารุ คำร้องโดยคุณสิริกุลนรินทร์
ค่ะ
ไหนฟังเวอร์ชันไทยมีไหม หรือแปลเลย ฮะ คือทำอีก3 4 4 5ภาษาเลยนะ
มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ภาษาจีน
โอ
มีภาษาเยอรมันใช่ไหมคะค่ะ
้ นั่นท่านผู้ชมทีนี้ภาพประกอบนี่เป็นรายการที่ค่อนไปทางการเมืองสักนิดหนึ่ง เราจะต้องมีภาพประกอบเพลงอะไร
เพลงสงกรานต์
เพลงใหม่นี้ใช่ไหม ภาพประกอบต้องเปลี่ยนไปนะ
เรื่องชื่นบานหาไทย
ถูกต้อง เนื่องจากต้องเอาภาพปีที่แล้วมา
ค่ะ
เพื่อให้เข้าบรรยากาศนะ อ้าวใครนะ
คุณเศรษฐาค่ะท่านนายก
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่าน
ตอนนั้นหาเสียงเนี่ย
ค่ะ
เลือกตั้ง14พฤษภานี่เมษาใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นท่านเป็นแคนดิเดตอยู่ค่ะ
แดงมาเลยเห็นไหม
ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ ความทุกข์ร้อนให้มันลาย
เราจะสลับสับไป
ดังสายน้ำชื่นใจ
ภาษาจีน
เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่
อภิธาปีที่แล้วก็สีส้มเลยนะ
送干送干，人人喜笑颜开。
สงกรานต์สงกรานต์艰难困苦不再。สงกรานต์สงกรานต์阖家团圆欢乐。สงกรานต์สงกรานต์亲朋好友相会。
普天共庆新年，万物共同辞旧岁，爱意互相传递，放下心中恩怨。
艰难困苦消失，生活流水顺畅。弃旧立新，
น้องใบร้องได้ไหม
心美满了
ไม่ได้ค่ะภาษาจีนไม่ได้
ภาษาจีนนะ
容。
อ่านไม่ออกค่ะ
艰难困苦消失，
นี่มีลุงตู่ด้วยค่ะตอนนั้นลุงตู่หาเสียงอยู่ด้วยค่ะ
生活流水顺畅。弃旧立
ลุงตู่มาภาษาฝรั่งเศสเลย
新，心美满了容。
ภาษาฝรั่งเศสสิ ท่านนายกประยุทธ์ในตอนนั้นเนี่ยอยู่มาตั้งหลาย
Songkran, Songkran, partageons le bonheur.
ปีไม่เคยไปเล่นสงกรานต์ขนาดนี้นี่เข้าสารเลย
ค่ะ
Songkran, plus jamais de malheur.
นี่ใช่ไหมคะภาษาฝรั่งเศส
Songkran, Songkran, bonne fête de joie.
ภาษาฝรั่งเศสเลย
Songkran, Songkran, famille, amis et moi.
ยังใช่ไหมตั้งไม่ทันเรา
ใช่นี่ภาษาอะไรคะ
Fêtons le nouvel an,
เนี่ยใช่
oublions les mauvais
ใช่ไหม
ใช่ไหม
temps, sourions aux passants, aux grands et aux enfants.
Que s'efface la peine par l'eau fraîche arrosée, pour que soit l'âme saine, vivante, heureuse et gaie.
จำได้ไหม ปีที่แล้วนายกประยุทธ์นี่เข้าเต็มๆด้วยความรัก
Que s'efface la peine par l'eau fraîche arrosée, pour que soit l'âme saine, vivante, heureuse et gaie.
Songkran, Songkran, bonjour nouvelle année, nos rêves qui planent, un jour deviendront vrais.
ทดสอบฝีไม้ฝีมือทีมงาน ขึ้นมา3 คนเลยได้ไหม
Fêtons le nouvel an, oublions les mauvais temps, sourions aux passants, aux grands et aux enfants.
เอาได้แค่2เหรอ เดี๋ยวเสร็จอันนี้เป็น
Que s'efface la peine par l'eau fraîche arrosée, pour que soit l'âme saine,
คู่นะ ไม่เอาเราออกไปไง
vivante, heureuse et gaie. Que s'efface la peine par l'eau fraîche arrosée, pour que soit l'âme saine, vivante, heureuse et gaie.
นั่นแหละ เอาให้จบเยอรมันเลย
Songkran, Songkran, bonjour nouvelle année, nos rêves qui planent, un
ไอ้ฝรั่งเศส จบฝรั่งเศส
เอา Bonjour
jour deviendront vrais.
จบแล้วค่ะ
จบแล้วเหรอ
Songkran, Songkran, partageons le bonheur.
อันนี้ภาษาเยอรมันป่ะคะ
Songkran, Songkran, plus jamais de malheur.
Songkran, Songkran, bonne fête de joie. Songkran,
อ๋อเยอรมันไม่ม
ฮะ
Songkran,
ี
famille, amis et moi.
Fêtons le nouvel an, oublions les mauvais temps, sourions aux passants, aux grands et aux enfants.
Que s'efface la peine par l'eau fraîche arrosée, pour que soit l'âme saine, vivante, heureuse et gaie. Que s'efface la peine par l'eau fraîche arrosée, pour que soit l'âme saine, vivante, heureuse et gaie.
โอ๊ยหัว
ท่านผู้ชมถามว่ามีภาษาสวิตเซอร์แลนด์ไหม
Songkran, Songkran, bonjour nouvelle année, nos rêves qui planent, un jour deviendront vrais.
อยากจะเปิดให้เดวิดค่ะ
ถึงวันนี้นะ3 ท่าน ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็น องคมนตรี
Fêtons le nouvel an,
คุณพิธาตอนนี้เป็นส สฝ่ายค้าน
oublions les mauvais temps, sourions aux passants,
คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
aux grands et aux enfants.
เกือบจะ1 ปีผ่านไปเนี่ยน้องไบรท์
Que s'efface la peine par l'eau fraîche arrosée, pour que soit l'âme saine, vivante, heureuse et gaie. Que s'efface la peine par l'eau fraîche arrosée,
และน้อง ไบรท์สังเกตไหม
pour que soit l'âme saine, vivante, heureuse et gaie.
ปีที่แล้วอาจจะไม่ได้คิดนะ สีนี่ตามพรรคนะ
ใช่ลุงตู่ก็ใส่สีน้ำเงิน
สีฟ้าหรือสีน้ำเงินคือสีรวมไทยสร้างชาติตอนนั้นนะ
ใช่ค่ะก้าวไกลก็สีส้มคุณพิธา
คุณเศรษฐานี่กลัวแดงไม่พอแดงทั้งตัวเลย
ค่ะ
Un jour deviendront
นอกจากเสื้อลายดอกแล้วข้างในยังแดงเลย
อืม
นี่อ่ะ
Songkran, Songkran.
พอสมควรแล้วเรากลับมาว่ากันต่อน้องไบรท์
ค่ะ
เอาพอตามจัดให้แล้วนะท่านผู้ชมที่ทวงมา ต้องแบบโจ๊ะโจ๊ะ ตะกี้ก็โจ๊ะไหม
ก็โจ๊ะอยู่นะคะ
แต่บางท่านยังบอกว่ามันควรจะร่วมสมัยกว่านี้มันต้องยังไง ฝากไปถึงกระทรวงวัฒนธรรม เอาแบบตืดๆอ่ะ
EDM
EDM ใช่ไหม นะ เดี๋ยวนี้เขาจัดงานแบบเป็นงานสงกรานต์ที่เล่นน้ำกันมันเป็นพวก EDM เยอะนะ
ใช่ค่ะใช่
ท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ยังทัน
อีกเวอร์ชันหนึ่ง
EDM
อีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะให้เป็น EDM
ตืดๆอ่ะ
เออ
แบบตืดๆใช่ไหม
Scratch แผ่น
หรือยังไง
ค่ะ
ไหน ชีวิตสวยงาม ขอเวอร์ชั่นกัมพูชาอ๋อเขาไม่ได้แต่ง เขาไม่ได้แต่ง ไม่มี มีอะไรอีกไหม ว่ากันต่อสิ